เวลา ผ่านไปเร็วมากเลยนะฮะ เดี๋ยวก็วัน เดี๋ยวก็วัน อยู่กับบ้านเนี่ยโอ้โห มันก็ ไม่รู้ทำอะไรกัน ดูหนังทีวี นะแต่ตอนนี้เนี่ย หนังดีๆออกมาเยอะแยะเหมือนดูมันสนุก แต่ว่า ถึงเวลาที่จะต้อง ทำเพื่อสุขภาพ ก็ไม่ลืม สปาโอโซนนะฮะ นี่เลย ก็ แบบ มนุษย์อวกาศเลย เข้าหลายท่อเลย <laughs> ที่ข้อเข่าเอ้ย ข้างนี้ ที่ต่อมลูกหมากมี ที่ไตข้างหลัง มีเสร็จ โอ้โห ก็เครื่อง แม่เครื่องทำสปาของอาจารย์มงคลเนี่ย แน่นอนจริงๆ แน่นอนมาก เอาเปิด เอาละ เปิด ลงน้ำแล้ว กลิ่นฉุนออกมาทีเดียว เอา น้ำอุ่นนะฮะเพราะเครื่อง ทำน้ำร้อนอยู่ตรงนี้ คนเรามันก็ต้องอาบน้ำเป็นธรรมดาอยู่แล้ว แช่ โอ้โห สบาย แฮปปี้สัก 20 นาที <laughs>